ผลงานเชิงประจักษ์ พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Power Skill ให้กับผู้เรียนโดยใช้กิจกรรม Learn to Earn และรักอ่านคาเฟ่เป็นฐาน โดยนางวิชุตา กสิณ ครู กศน.ตำบลนาทอน
ทีนี้น้องมาฝึกเองแล้วครู
จากสภาพปัญหาผู้เรียน ขาดทักษะความรู้และประสบการณ์การทำงาน Hard Skill ผู้เรียนขาดทักษะการทำงานเป็นทีม ขาดทักษะทางการควบคุมทางด้านอารมณ์ Soft Skill ผู้เรียนขาดการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ขาดความเชื่อมั่น และผู้เรียนขาดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การพัฒนาทักษะ Power Skill มีวิธีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อหาสภาพปัญหาและจัดกลุ่ม สอง จัดประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน สาม พัฒนาคาเฟ่ สกรตำบลนาทอน สี่ ส่งเสริมและพัฒนาทักษะฝีมือการประกอบอาชีพ โครงการ Learn to Earn หลักสูตรเมนูในคาเฟ่ ห้า ส่งผู้เรียนเข้ารับพัฒนาทักษะอาชีพตามความสนใจกับกลุ่มอาชีพในชุมชน และศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ วิถีชาวประมง วิถีชุมชน คนสุไหงอูเป พัฒนาทักษะด้านการจัดทำสื่อ การถ่ายทำคลิปวิดีโอ การตัดต่อคลิปวิดีโอ โดยใช้โปรแกรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในรักอ่านคาเฟ่ และพัฒนาทักษะความกล้าแสดงออกจากกิจกรรมไซโชว์
กดแก๊สกันเลยค่ะโอ้โหฟองเยอะมากเลย นี่ค่ะ ช้อนฟองนะคะ ทุกคนจับตาดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนับพร้อมกันหนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆน้องพร้อมไหม
หก จัดอบรมทักษะด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เจ็ด อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาสื่อส่งเสริมการอ่านและการผลิตสื่อ แปด อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์สื่อ เก้า จัดทำเมนูส่งเสริมการอ่านรักอ่านคาเฟ่ เพื่อให้บริการกับกลุ่มเป้าหมายที่สนใจทุกช่วงวัย สิบ ประชาสัมพันธ์ เปิดตัวรักอ่านคาเฟ่ผ่านช่องทางต่างๆ ออกบูธ กลุ่มไลน์ ติ๊กต็อก และเฟซบุ๊ก ยูทูบ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ในคาเฟ่ สิบเอ็ด เปิดให้บริการรักอ่านคาเฟ่ สกรตำบลนาทอน สิบสอง ให้บริการส่งเสริมการอ่านรักอ่านคาเฟ่ ตามความสนใจของกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะความรู้ ประสบการณ์การทำงาน Hard Skill มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะการทำงานเป็นทีม มีการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะรังสรรค์ผลงานใหม่ๆ ผลลัพธ์ความสำเร็จ มีรักอ่านคาเฟ่เพื่อให้บริการส่งเสริมการอ่านและส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการทำงาน ขับเคลื่อนงานส่งเสริมการอ่านรักอ่านคาเฟ่ได้ สามารถให้บริการกลุ่มเป้าหมายได้ทุกช่วงวัย และรักอ่านคาเฟ่เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นศูนย์เรียนรู้ Learn to Earn จบแล้วมีงานทำ และมีทักษะชีวิตในการอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข
ชักเงียบไปแล้วมันก็เริ่มคลันแลนแปนแปนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมลมัน
ขอขอบคุณและฝากกดติดตามด้วยนะคะ